สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของน้องลีโออธิปวันนี้เป็นวันดีวันที่ 9 เดือน 9 น้องลีโอมีไปร่วมงานพิธีคเณศจตุรถีที่บริษัท Workpoint Entertainment วันนี้น้องลีโอมีโพสต์อยู่หนึ่งโพสต์มีข้อความว่าเช้าวันนี้ 9 กันยายน 2567 ฤกษ์ดีเวลา 11:09 น.จัดพิธีคเณศจตุรถีประจำปี 2567 เนื่องในวันคเณศจตุรถีบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนจึงได้ร่วมจัดพิธีบวงสรวงนำโดยคณะผู้บริหารพนักงานและศิลปินนักแสดงในสังกัดงานนี้ศิลปินจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยนำทีมโดยไรอันกาดบัณฑิตสันวงศธรฟอร์มชนพิพัฒน์ลีโออธิปแก้มพิศลาพีพีรยาไอ้แมนยุ้งข้าวปะแป้งพลอยชมพูปุยปริยนุชและวิทย์สวิทมาร่วมทำพิธีบวงสรวงพระพิฆเนศณบริเวณลานหน้าบริษัทเวิร์คพอยท์ด้วยความศรัทธาขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทุกท่านนะครับส่วนทางด้านแม่เพ็ญวันนี้ก็มีโพสต์อยู่หนึ่งโพสต์นะครับพ่อคุณทูลหัวนึกว่าพี่วีรภาพผมก็ว่าน้องคล้ายนะครับแต่โพสต์นี้แม่เพ็ญโพสต์น่ารักมากและนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดของน้องลีโออธิปในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ